มาพูดคุยกันได้เด้อ เขาเห็นเห็นเขาบอกจริง สาวลาวน่ารักและนิสัยดีที่หนึ่งครับ แมนครับอ้ายสี่สิบสี่ปีนิดๆอ๋อ อันนี้ก็สี่สิบสาม เป็นพี่แค่ปีเดียวเอง คือสิเป็นน้องเนาะ หน้าน้องลาหน้าตาอ่อนๆอยู่ อ่อนตรงไหน <laughs> โอ้ยบ่อ่อนละทางนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ้ายเคยไปทอดผ้าป่านะคนลาว ทางนี้บ่ต่างกันดอกครับ ขับรถตกหลุมซื่อๆก็เหี่ยวหยอด <laughs> แสดงว่าเฒ่าแล้วแม่นบ่นึกว่าเป็นน้องเจ็ดแปดปี โอ้โห แค่ปีเดียวครับ พี่เจสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจสีส้มๆนะคะ ทักทายครับเอื้อยครับคุณแกรนอ่านอ่านถึกแน่บ่ถึกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ น่ารักนะครับ ขอบคุณค่ะคุณหนุ่ม เพราะเป็นคนลาวไง ก็เลยแบบอ่านถูกแน่อ่านผิดแน่ แต่ว่าแบบฟังได้ฟังออกหมด แต่อ่านอ่านบางเทื่อก็ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ <laughs> เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้เด้อ ติดตามได้นะคะ ติดตามสาวลาวแหน่เด้อ ฝากติดตามสาวดาวแหน่เด้อ จะมาไล่พูดคุยเรื่อยๆ แต่ถ้ากลับลาวแล้วก็บางวันก็ไม่ได้ นานๆจะได้ไลฟ์นะ เพราะว่าติดงาน <laughs> อ่านเก่งมากนะเนี่ย บ่าวอุบลครับครับขอบใจเด้อ หนุ่มนครพนมครับ อ๋อ อยากไปเด้อ้ายส่งไปทางนี้ครับ โดยเข้าใจ แชทเด้อครับจ้า สาวลาวสวย พี่ผมมีเสี่ยวเป็นคนลาว อ๋อ มีเสี่ยวเป็นคนลาว แม่นถ้าแบบเขาเอิ้นเสี่ยวสิก็แสดงว่าเป็นคนที่แบบฮักแพงกันสุดๆแล้วเอิ้นแบบแฮกเสี่ยวกันไง แสดงว่าไปลาวบ่อยไหมเนี่ย สวัสดี สวัสดี สบายดี เอาอ้วนๆหายไปแล้วอ้วนๆ บ่อยมากครับ อ๋อ มื้อหน้าไปแล้วก็ทักทายกันแหน่เด้อ พอสิได้ตำจอกเบียร์นำกัน น่ารักคุณเบสขอบคุณค่ะ น่าฮักอยู่พอเข้าวัดเข้าวาได้อยู่ พี่อยู่ไสครับ เมืองหยัง อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เลยค่ะ น้องคือ น้องคือเว้าไทยชัดแท้ครับ สวัสดีครับ พูดได้คุยได้ทุกสเต็ปไหมล่ะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เฮียหูดีครับ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้เด้อ ตอบมาสินะนะ ตอบอะไรคะ Good night เคยไปเวียงจันทน์ น้องชายแท้เคยไปอยู่ เคยไปอยู่สะหวันนะเขตสามสี่ปี อ๋อ แม่นบ่ ลาวกับไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแล้วครับ แม่นค่ะ ตรงข้าม ไฟยงพาสปอร์ตหมดเล่ม อ๋อ พาสปอร์ตหมด มีแฟน หรือ อย่างคุณนี้หรือยังล่ะ ยังไม่มีค่ะ สวัสดีครับซอ สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่สกลสามปีแล้ว อ๋อ แล้วแล้วไม่ได้ต่อพาสปอร์ตเลยบอก คือมาเอิ้นซอคะ แก่แต่อายุเด้อค่ะ น้องชาย อ่า ส่วนผมอยู่กทมเด้อ๋อ ขอบคุณค่ะสำหรับดอกกุหลาบ จากหนุ่มน้อยคนร้อยเกิน ที เอ็น มาเด้อกินตำบักแตง จ้า เอามาฝากแน่ คือสิแซ่บเนาะอ้วนๆ เธอหน้าเชิญผมขึ้นคุยได้ไหม ไทยลาวคือบ้านพี่เมืองน้อง พี่กับน้องเป็นเพื่อนกันแม่นบ่ผู้สาวคนสวย แม่นแล้ว แสดงว่ามีแต่คนนอนดึกๆเนาะ เอ ไม่ตอบ กลับไปแล้วบ่มาอีกติครับ มาอยู่ครับ ไม่ตอบอะไรคะ หนูไลฟ์อยู่ จะขึ้นคุยด้วยเหรอ สาวลาวน่าฮักและนิสัยดี โดยขอบใจเด้อ ผมขับรถครับ อ๋อ ตอนนี้ขับรถอยู่บ่ ขับรถไปไหนครับ อ่า เราไปใส่แล้วอายนั่น เจอน้องเลยนอนดึกครับ ใช่เหรอ <laughs> อุดรครับพี่ อ๋อ ก็ไม่ใกล้ ก็จะขึ้นคุยด้วย ชื่ออะไรครับ จะขึ้นคุยด้วย ขี่รถจักร <laughs> ขี่รถจักรบ่ครับ <laughs> เออ บ้านข่อยเอิ้นรถจักรเด้ จักรยานยนต์น่ะ สบายดีน้องลาคนสวย คุณทีของแทน สบายดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรวะ พี่จะขึ้นจะขึ้นอ่าคุยในไลน์ ชื่อวิหรือชื่อวิทย์เหรอ อ่านถึกแนวบ่ถึกแนวเป็นคนลาวเนี่ยขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจจากพิธี ที่พิธีขอนแก่น ตากะแฮงลายๆลอยๆเอาคุณบอยไปแล้วบอกคุณบอยมาสิมาเลี้ยงเหล้าเอื้อยหายเลย ชื่อทีครับ อ๋อค่ะค่ะค่ะคุณอ้วน ไม่ตอบนะ ก็ตอบทุกคนค่ะเหตุงานอย่างลา มางานนอกค่ะ มางานนั่นมางานอีเวนท์ที่ไทยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะกลับลาวแล้วครับ นอนดึกแท้พี่แม่นพี่เพิ่งเลิกงานมา แล้วก็แบบนอนไม่หลับไง เป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว ตีหนึ่งตีสองตีสองตีสามค่อยหลับ สวยน่ารักครับ ขอบคุณค่ะ อะไร ไม่ละ อ๋อครับ คนลาวบ่ครับ แมนครับ คนลาว ขับรถแบบทั้งคืนเลยเหรอ อ๋อ จ้าจ้าจ้าคุณอ้วน อยู่แถวใดครับล่ะ อยู่แถวรังสิตค่ะตอนนี้ อยู่แถวใดเนาะรังสิต รังสิตเขาว่าลาย ไม่ตอบแล้วนะ ก็ตอบอยู่นี่ไงคะ ประมาณนอนตีสามครับ เด้เจ้าก็นอนดึกเนาะ อยู่ลาวนะ แมนครับอยู่ลาว เป็นสาวลาวครับ ใครไม่นอนมาพูดคุยกันได้เด้อ ผู้ใดดื่ม ไม่ใช่อย่างงั้น ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วยังไงครับ ทำงานครับ อ๋อ แล้วใครดื่มก็ยกจอกยกจอกชนแก้ว ตอนนี้เอื้อยอยู่ใสครับ อยู่กทมอยู่รังสิตครับ ขับรถทั้งคืน อ๋อ สวัสดีค่ะ อยู่ลาวอยู่แถวใดเนาะ อยู่แถวโพนต้องจ้ะ อ้วน อ้วนเมาหรือพี่น่ารักครับ <laughs> สงสงสัยอ้วนเมาแหละ เมาแล้วก็